เอารู้ว่าออดพักบนเลยเพื่อน โอ้ จะใส่ผิด
จุดไฟครับ
ขี่มาดูอีกดิ โดดขึ้น
จุดไฟย่างปลาครับ ย่างปลากิน นี่ ตรงนี้ก็เกี่ยวด้วยครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวด้วย นี่ ตรงนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันครับ ล้มครับ ข้าวล้ม จุดไฟย่างปลาครับ ย่างปลากิน ตัวปลาดิ เออ ปลาใหญ่ ย่างปลาครับ ย่างปลากิน ปลาดุกครับ ปลาดุก ไฟร้อนๆ ครับ
ดูมือ
ได้ตัวเดียวครับ